เงินทอนแค่วันละ 20 บาททำให้คุณมีเงินแสนได้จริงไหม คุณเชื่อไหมครับ คนจำนวนมากพลาดเงินแสนแรกในชีวิต เพราะดูถูกเงินทอนวันละ 20 บาทว่ามันน้อยเกินไป แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มเปลี่ยนมุมมอง หยิบเงินทอนเล็กๆ นั้นมาใส่กระปุก คุณกำลังทำในสิ่งเดียวกับเศรษฐีรุ่นเก่าทุกคนเคยทำมาก่อน เคารพเงินทุกบาทที่ผ่านมือ ลองคิดดูครับ 20 บาทต่อวัน เท่ากับ 600 บาทต่อเดือน แค่ปีเดียวก็ 7,200 บาท และถ้าใช้สูตรออมบวกทบต้น ลงทุนเล็กๆ ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ คุณจะมีโอกาสเก็บเงินได้ถึง 100,000 บาท ภายในไม่ถึง 4 ปี โดยไม่ต้องมีรายได้เสริม ไม่ต้องลงทุนมากมาย แค่หยุดดูถูกเงินทอนของตัวเอง คลิปนี้จะเปิดให้เห็นว่า แค่เปลี่ยนวิธีคิดกับเงินเล็กๆ จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่แค่ไหน จะเก็บยังไงให้ไม่หลุด ไม่พังกลางทาง และที่สำคัญจะเปลี่ยนนิสัยใช้เงิน ให้กลายเป็นนิสัยออมเงินได้อย่างไร เพราะบางครั้งเงินแสนแรกไม่ได้มาจากรายได้ที่มากขึ้น แต่มาจากวินัยเล็กๆ ที่คุณไม่เคยเห็นค่ามาก่อน 1. เงินทอน 20 บาท จุดเริ่มต้นของคนที่เข้าใจคุณค่าของเงิน หลายคนมองเงินทอนแค่ 20 บาทว่า น้อยเกินกว่าจะเปลี่ยนชีวิต แต่ในความจริงมันคือจุดเริ่มต้นของคนที่เรียนรู้จะเคารพเงินทุกบาทที่ผ่านมือ เพราะคนที่เห็นคุณค่าเงินเล็ก ย่อมดูแลเงินก้อนใหญ่ได้ดีเช่นกัน ลองนึกภาพง่ายๆ คุณซื้อกาแฟ 45 บาท จ่ายแบงค์ร้อยได้เงินทอน 55 บาท ถ้าคุณแยกออกมาเก็บ 20 บาททันที โดยไม่ต้องคิด ภายใน 1 เดือนคุณจะมีเงิน 600 บาท โดยแทบไม่รู้สึกว่าตัวเองลำบากเลย และถ้าทำแบบนี้ครบ 1 ปี เงินทอนนั้นจะกลายเป็น 7,200 บาท ซึ่งมากพอจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ หรือซื้อของจำเป็นโดยไม่ต้องกู้ สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือความต่อเนื่อง เพราะทุกครั้งที่คุณเก็บได้ คุณกำลังฝึกวินัยและความมั่นใจว่า เราควบคุมชีวิตการเงินของตัวเองได้ เงินทอน 20 บาทจึงไม่ใช่เศษเงิน แต่คือเครื่องมือฝึกสมองให้รู้จักชะลอความอยาก และให้ค่ากับสิ่งที่มีอยู่ในมือ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มเห็นผล ยอดในกระปุกค่อยๆ เพิ่มขึ้น ความสุขเล็กๆ จากการเห็นเงินเติบโต จะกลายเป็นแรงผลักให้คุณอยากออมต่อ จนกลายเป็นนิสัยที่ติดตัว นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคนที่เข้าใจคุณค่าของเงิน และไม่ว่าคุณจะมีรายได้น้อยแค่ไหน คุณก็เริ่มสร้างอนาคตได้ด้วยเหรียญเล็กๆ ในมือวันนี้เอง 2. เริ่มจากศูนย์ไม่สายเกินไป หลายคนชอบพูดว่า ถ้าเริ่มออมตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้คงมีเงินก้อนแล้ว แต่รู้ไหมครับ วินาทีที่คุณพูดแบบนั้น คือวินาทีเดียวกับที่คุณยังมีโอกาสเริ่มใหม่ได้อยู่ อย่าลืมว่าคนที่มีเงินแสนเงินล้านในวันนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มตอนมีพร้อม แต่เริ่มตอนไม่มีอะไรเลย แล้วค่อยๆสร้าง การเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือการยอมรับความจริง และกล้าสร้างทางใหม่ให้ตัวเอง คุณอาจไม่มีเงินมาก แต่คุณมีเวลาและวินัยที่จะเริ่ม ลองคิดง่ายๆ แค่เริ่มเก็บวันละ 20 บาทตอนนี้ ในอีก 3 ปี คุณจะมีเงินหลายหมื่น แต่ถ้ารออีกปี คุณจะยังอยู่ที่ศูนย์เหมือนเดิม เพราะเวลาคือดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุด คนที่เริ่มก่อนย่อมถึงเป้าหมายก่อน แต่คนที่เริ่มตอนนี้ยังทันเสมอ ตราบใดที่คุณไม่ยอมแพ้และไม่เลิกออมกลางทาง อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีวันมาพร้อมกับเวลา ทุกครั้งที่คุณหยิบเหรียญ10 หรือแบงค์20 ใส่กระปุก คุณไม่ได้เก็บแค่เงิน แต่คุณกำลังเก็บโอกาสในอนาคตของตัวเอง จำไว้ครับ ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่เริ่มวันนี้ เพราะคนที่เริ่มช้าแต่ลงมือจริง ย่อมก้าวนำคนที่แค่คิดจะเริ่มเสมอ
สร้างระบบออมแบบไม่ต้องพึ่งวินัย หลายคนล้มเหลวในการออม ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะไม่มีระบบที่ช่วยให้เก็บได้โดยไม่ต้องคิด มนุษย์ส่วนใหญ่แพ้ใจตัวเองครับ พอได้เงินมาก็อยากใช้ก่อนออม พอหมดแล้วค่อยรู้สึกผิด วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าอยากเปลี่ยนนิสัยต้องเปลี่ยนระบบไม่ใช่เปลี่ยนตัวเอง เริ่มง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ ตั้งบัญชีอัตโนมัติแยกจากบัญชีหลัก ทุกวันที่เงินเดือนเข้า ให้ธนาคารโอนอัตโนมัติวันละ 20 บาทเข้าบัญชีออมทันที คุณไม่ต้องจำ ไม่ต้องมีวินัย เพราะระบบจะทำแทนให้ทุกวัน ใช้หลักการเงินทอนหายไป ทุกครั้งที่ได้เงินทอน เช่น ซื้อของ 80 บาทจากแบงค์ร้อย ให้เก็บ 20 บาททันที อย่าคิดว่าเป็นเงินเหลือ แต่คิดว่ามันหายไปเพื่ออนาคตของเรา ทำให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจน ใช้กระปุกใสหรือแอปที่โชว์ยอดออมให้เห็นทุกวัน เพราะเมื่อคุณเห็นเงินโต คุณจะรู้สึกภูมิใจและอยากทำต่อ เพิ่มอัตราออมเมื่อรายได้ขยับ ถ้าเคยเก็บวันละ 20 บาท พอได้เงินเดือนเพิ่ม ลองขยับเป็น 30 หรือ 40 บาท จะไม่รู้สึกว่าหนัก แต่ผลรวมจะพุ่งเร็วขึ้นแบบทบต้น ระบบนี้จะทำให้คุณออมได้โดยไม่ต้องใช้แรงใจ เพราะคุณไม่ได้ต่อสู้กับความขี้เกียจ แต่ใช้ระบบมาช่วยทำแทน จำไว้ครับ คนที่วินัยน้อย แค่สร้างระบบดีๆ ก็ชนะคนมีวินัยแต่ไม่ลงมือได้เสมอ
4. เปลี่ยนจากคนรอเงินลูก เป็นคนมีรายได้เสริมเอง ในวันที่ลูกเริ่มมีครอบครัวของเขาเอง หลายคนเผลอรู้สึกว่า ชีวิตเราคงต้องรอเงินจากลูกทุกเดือน แต่ความจริงคือ เรายังมีคุณค่าและยังสร้างรายได้ได้เสมอ ถ้าเริ่มมองชีวิตใหม่จากสิ่งที่เรามี ไม่ใช่สิ่งที่เราขาด อย่าลืมว่า รายได้เสริมไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่เล็กแต่สม่ำเสมอ ก็สร้างความมั่นคงได้ เริ่มจากสิ่งรอบตัว เช่น ปลูกผักสวนครัวไว้ขายหรือแลกเปลี่ยน ทำขนมพื้นบ้านขายให้เพื่อนบ้าน เย็บผ้า ซ่อมเสื้อผ้า รับรีดผ้าเล็กๆ ในชุมชน หรือแม้แต่ขายของออนไลน์จากมือถือเครื่องเดิมที่มีอยู่ รายได้เดือนละ 500 ถึง 1,000 บาทจากสิ่งเหล่านี้ อาจดูน้อย แต่สำหรับคนที่เคยรอเงินลูก มันคืออิสรภาพเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ เพราะทุกบาทที่ได้มา คือศักดิ์ศรีของคนที่ยังยืนได้ด้วยตัวเอง เมื่อคนเริ่มมีรายได้ของตัวเองแม้เล็กน้อย คุณจะรู้สึกภูมิใจมากขึ้น และที่สำคัญ ลูกๆเองก็จะสบายใจ พวกเขาจะเห็นว่าพ่อแม่ยังเข้มแข็ง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ต้องสงสาร แต่เคารพมากขึ้น จำไว้นะครับ การมีรายได้เสริมไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่เพราะอยากยืนได้ด้วยศักดิ์ศรี และเมื่อคุณเริ่มทำได้ คุณจะรู้ว่า การไม่ต้องรอใครช่วย คืออิสระที่มีค่าที่สุดในชีวิต
เริ่มจากเหรียญเล็กๆ แล้ววันหนึ่ง คุณจะได้มากกว่าที่ฝัน เงินแสนแรกในชีวิตไม่จำเป็นต้องมาจากโบนัสก้อนโต หรือโชคดีถูกหวย แต่มาจากความตั้งใจเล็กๆ ที่คุณลงมือทำทุกวัน จากเหรียญ10 จากแบงค์20 จากเงินทอนที่เคยไม่เห็นค่า ทุกครั้งที่คุณเก็บเงินเล็กๆ เหล่านั้น คุณไม่ได้แค่สะสมตัวเลขในบัญชี แต่คุณกำลังสร้างนิสัยทางการเงินใหม่ นิสัยของคนที่รู้จักรอ ควบคุมตัวเอง และไม่ใช้เงินตามอารมณ์ หลายคนอาจยังคิดว่า เก็บวันละ 20 มันจะไปถึงไหน แต่ลองย้อนดูเถอะครับ สิ่งใหญ่ ๆ ในชีวิตเราล้วนเริ่มจากสิ่งเล็กเสมอ ต้นไม้ใหญ่เริ่มจากเมล็ด บ้านทั้งหลังเริ่มจากก้อนอิฐก้อนแรก และเงินแสน เริ่มจากเหรียญแรกที่คุณไม่ดูถูก อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้เงินเดือนขึ้น เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือ เริ่มตอนนี้ ถ้าคุณเริ่มออมวันนี้ วันละ 20 บาท อีก 1 ปี คุณจะมีเงิน 7,200 อีก 2 ปีจะมีหลักหมื่น และอีกไม่กี่ปี คุณจะมีเงินแสนจากสองมือของคุณเอง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะมองกระปุกออมเงินใบเก่า แล้วรู้ว่ามันไม่ได้เต็มไปด้วยแค่เหรียญ แต่มันเต็มไปด้วยความพยายาม ความอดทน และความหวัง เพราะสุดท้ายแล้ว การออมไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของการให้คุณค่าแก่ตัวเอง จำไว้นะครับ ไม่มีคำว่าเงินน้อย ถ้าคุณรู้จักให้ค่ากับมัน เหรียญเล็กๆ ที่คุณเก็บวันนี้ อาจกลายเป็นเงินแสนในอีกไม่กี่ปี และเงินแสนนั้นอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล